แม่คะวันนี้หนูอยากไปบวช หนูหลับตาทุกครั้งเห็นแต่ไฟจะไหม้เห็นแต่พายุเข้าเงาฝนตก น้ำท่วม
อืม
อยากไปบวชพรุ่งนี้
โอ้พรุ่งนี้เลยเหรอลูก
ได้
พรุ่งนี้ได้ยังไงหนูยังอายุ5 ขวบอยู่เลย รอได้ไหมล่ะ
ได้
รอนะ แล้วหนูอยากไปบวชนี่คืออะไรอ่ะทำไมหนูถึงอยากไปบวชล่ะครับ
เห็นแต่ความทุกข์ทางโลก
ตอนนี้เราตื่นเต้นกับเด็กคนหนึ่งนะอายุ5 ขวบอะ ใครเคยเห็นข่าวไหมเมื่อไม่กี่วันนี้มีข่าวนะ เด็กนั้น5 ขวบนะบอกว่าอยากนิพพาน โลกนี้ไม่มีอะไรเลยโลกนี้มีแต่ทุกข์นะ อย่างนี้ถ้าเด็กมันพูดเองนะไม่ได้มีใครสอนหรอก อันนี้ของเก่าของเขาเยอะ เคยภาวนาแล้วมันจะเห็นนะโลกไม่มีอะไรโลกมีแต่ทุกข์ เขาอยากนิพพาน แต่ก็ยังไม่รู้วิธี เคยรู้ทุกข์ยังไม่แจ่มแจ้งแต่ว่าเกลียดทุกข์อยู่ตอนนี้ อยู่ในขั้นที่ไม่ชอบทุกข์อยู่ ถ้าเห็นจิตแจ่มแจ้งนะก็ผ่านไปได้รวดเร็วหรอกเนี้ยไม่ยาก ในขณะที่คนส่วนใหญ่นะหรือพวกเราเองนะโลกนี้เป็นสุขเราดิ้นหาความสุขเล่าๆอยู่นะ เต้นเล่าๆอยู่ทั้งวันนะอยากได้ความสุขอยากหนีความทุกข์ ไอ้เด็ก5 ขวบนั้นโลกนี้ไม่มีอะไรโลกนี้มีแต่ทุกข์นะ ใจอยากพ้นโลกนะ ถ้าใจเรา มันไม่ได้อยากพ้นโลกจริงหรอกมันอยากอยู่กับโลกอย่างมีความสุขนะ ถ้าเราตั้งเป้าแค่อยากอยู่กับโลกอย่างมีความสุขเราก็ทำบุญไป สร้างคุณงามความดีอะไรไปนะพากเพียรไป แล้วก็ภาวนาให้เป็นนิสัยไว้ ต่อไป อีกหลายๆภพหลายๆชาตินะบุญบารมีมากขึ้นก็จะเห็นโลกนี้ เป็นทุกข์ขึ้นมาทำบุญเยอะนะอาจจะรวยนะ เคยถือศีลดีอาจจะสวยหรือหล่ออะไรเงี้ยนะ แต่พอสติปัญญาแก่กล้าขึ้นแล้วรู้มันไม่มีสาระอะไรหรอก